โอเคครับ กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมาพบอีกครั้งหนึ่งกับผมเช่นเคยนะครับติวเตอร์จอห์นนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันในรายการ PODCAST ท่องตัวบทวันนี้นะครับเป็น episode ที่สองนะครับต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็ตามที่สัญญากันไว้นะในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของภูมิลำเนานะอยู่ในมาตราที่ สามสิบเจ็ด วันนี้เบาๆ สิบ มาตราพอนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนที่สาม ภูมิลำเนา มาตราที่ สามสิบเจ็ด ภูมิลำเนาของบุคคลธรรมดาได้แก่ถิ่นอันบุคคลนั้นมีสถานที่อยู่เป็นแหล่งสำคัญ มาตราที่ สามสิบแปด ถ้าบุคคลธรรมดามีถิ่นที่อยู่หลายแห่ง ซึ่งอยู่สับเปลี่ยนกันไป หรือมีหลักแหล่งที่ทำการงานเป็นปกติหลายแห่ง ให้ถือเอาแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นภูมิลำเนาของบุคคลนั้น มาตรา สามสิบเก้า ถ้าภูมิลำเนาไม่ปรากฏ ให้ถือว่าถิ่นที่อยู่เป็นภูมิลำเนา มาตรา สี่สิบ บุคคลธรรมดา ซึ่งเป็นผู้ไม่มีที่อยู่เป็นปกติหลักแหล่ง หรือเป็นผู้ครองชีพในการเดินทางไปมา ปราศจากหลักแหล่งที่ทำงาน พบตัวในถิ่นที่ไหน ให้ถือว่าถิ่นที่นั่นเป็นภูมิลำเนาของบุคคลนั้น มาตราที่ สี่สิบเอ็ด ภูมิลำเนาย่อมเปลี่ยนไปด้วยการย้ายถิ่นที่อยู่ พร้อมด้วยเจตนาเจขออภัย พร้อมด้วยเจตนาปรากฏชัดแจ้งว่าจะเปลี่ยนภูมิลำเนา มาตรา สี่สิบสอง ถ้าบุคคลใดได้เลือกเอาถิ่นใด โดยมีเจตนาปรากฏชัดแจ้งว่าจะให้เป็นภูมิลำเนาเฉพาะเพื่อทำการใด ให้ถือว่าถิ่นนั้นเป็นภูมิลำเนาเฉพาะสำหรับการนั้น มาตรา สี่สิบสาม ภูมิลำเนาของสามีและภริยา ได้แก่ถิ่นที่อยู่ที่สามีและภริยาอยู่กินด้วยกันฉันสามีภริยา เว้นแต่สามีหรือภริยาได้แสดงเจตนาให้ปรากฏว่ามีภูมิลำเนาแยกต่างหากจากกัน มาตรา สี่สิบสี่ ภูมิลำเนาของผู้เยาว์ได้แก่ ภูมิลำเนาของผู้แทนโดยชอบธรรม ซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองหรือผู้ปกครอง วรรคสอง ในกรณีที่ผู้เยาว์อยู่ใต้อำนาจปกครองของบิดามารดา ถ้าบิดามีถ้าบิดาและมารดามีภูมิลำเนาแยกต่างหากจากกัน ภูมิลำเนาของผู้เยาว์ได้แก่ ภูมิลำเนาของบิดาหรือมารดา ซึ่งตนอยู่ด้วย มาตรา สี่สิบห้า ภูมิลำเนาของคนไร้ความสามารถได้แก่ ภูมิลำเนาของผู้อนุบาล มาตรา สี่สิบหก ภูมิลำเนาของข้าราชการได้แก่ ถิ่นอันเป็นที่ทำการตามตำแหน่งหน้าที่ หากมิใช่เป็นตำแหน่งหน้าที่ชั่วคราว ชั่วระยะเวลาหรือเป็นเพียงแต่งตั้งไปเฉพาะการครั้งเดียว คราวเดียว และมาตรา สี่สิบเจ็ด ภูมิลำเนาของผู้ที่ถูกจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลหรือตามคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายได้แก่เรือนจำหรือทัณฑสถานที่ถูกจำคุกอยู่จนกว่าจะได้รับการปล่อยตัว โอเคนะครับก็สั้นๆนะครับสิบมาตราก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้ในเรื่องของภูมิลำเนานะครับ สำหรับคนที่ ฟังทบทวนนะครับต้องการเตรียมตัวสอบหรือเด็กนักศึกษาปริญญาตรีที่เพิ่งเข้ามารับฟังนะครับมา เสริมสร้างความรู้หรือสำหรับเนติบัณฑิตทนายอัยการหรือผู้ช่วยผู้พิพากษาก็มาทบทวนกันเพื่อเป็นความรู้นะครับ เริ่มตั้งแต่ปริญญาตรีเลยมาตราไหนที่ควรจะ รู้บ้างนะมาตราที่มันออกสอบนะ ถ้าเป็นเรื่องภูมิลำเนาเนี่ย ผมเน้นในเรื่องของ มาตรา มาตราสี่สิบสองเนี่ยมักจะเป็นเรื่องนิติบุคคลนะมาตราสี่สิบสองเนี่ยมักจะเป็นเรื่องนิติบุคคล อาจจะกำหนดให้นิติบุคคลตำแหน่งสาขานะสาขาของนิติบุคคลอยู่ที่ไหนถ้าแยกเป็นพิเศษก็ให้ถือว่าที่นั่นเป็นภูมิลำเนา มาตราสี่สิบอ่าลองดูมาตราสี่สิบ สี่สิบเนี่ยอย่างเช่นว่าคนเล่ร่อนน่ะ คนเล่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง อ่า เขาบอกว่าอะไรถ้าพบตัวอยู่ที่ไหนก็ให้ถือว่าที่นั่นเป็นภูมิลำเนา สำหรับตัวภูมิลำเนาของสามีและภรรยามาตราที่สี่สิบสามก็น่าออกสอบได้เหมือนกัน ก็คือภูมิลำเนาที่อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาอย่างเช่นว่า สามีอยู่เชียงใหม่ ภรรยาอยู่ ปัตตานีสมมุติ แล้วมาอยู่กินด้วยกันที่ปัตตานีก็ถือว่าภูมิลำเนาของตัวสามีนั้นอยู่ที่ปัตตานีด้วยแห่งหนึ่ง นะสมมุตินะ ทีนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับในส่วนของคนที่จะสอบเนอัยการผู้ช่วยผู้พิพากษามั่งก็ มาตราไหนที่น่าจะออกสอบได้มากที่สุดในส่วนของภูมิลำเนานี้ก็อยากจะให้โฟกัสไปที่มาตราสี่สิบเจ็ด มาตราสี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องภูมิลำเนาของผู้ถูกจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลทุกคำที่ผมพูดเนี่ยมันมีความหมายนะ ผู้ที่ถูกจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด หนึ่ง ต้องถูกจำคุก หมายความว่าอย่างไรถ้ามีการปล่อยตัวชั่วคราว ถ้าศาลพิพากษาให้รอลงอาญาไอ้เหล่านี้ภูมิลำเนาเป็นไปตามมาตราสี่สิบเจ็ดไหมไม่ ภูมิลำเนาคือที่เดิมที่เขาอยู่ ผู้ที่ถูกจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดขีดคำว่าถึงที่สุดอีกตัวหนึ่งแสดงว่าถ้ายังมีการอุทธรณ์หรือมีการฎีกา คำพิพากษานั้นถึงที่สุดยังยังเมื่อคำพิพากษายังไม่ถึงที่สุด ภูมิลำเนาของผู้นั้น คือเรือนจำหรือทัณฑสถานไหมไม่ใช่ ไม่ใช่นะแม้ว่าขณะอุทธรณ์หรือขณะฎีกาอยู่ในเรือนจำนี่ต้องระวังให้ดีแม้ขณะอุทธรณ์หรือขณะฎีกาอยู่ในเรือนจำแต่ถ้ายังมีการอุทธรณ์มีการฎีกาอยู่ ภูมิลำเนานั้นก็คือ ตัวที่เขาอยู่เดิม เดิมอยู่ที่ระนองคือระนองเดิมอยู่ที่เชียงใหม่คือเชียงใหม่ไม่ใช่ที่เรือนจำอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากไว้ อันนี้มันจะไปปรากฏอยู่ในวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราสี่สิบเอ็ด ถ้าถ้าในการเรียนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเจาะเรื่องภูมิลำเนาเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่าถ้าเราเรียนวิแพ่งเนี่ยเราไปเรียนถึงเรื่องเขตอำนาจศาล เขตอำนาจศาลเนี่ยมันจะมีสองที่ใช่ไหม มาตราสี่วงเล็บหนึ่งคือที่มูลคดีเกิดกับที่จำเลยมีภูมิลำเนา ไอ้ที่จำเลยมีภูมิลำเนามันก็มีประเด็นน่าสนใจว่าเอ้ยแล้วถ้ามีการเปลี่ยนภูมิลำเนาเนี่ย มันจะถือว่าเปลี่ยนได้ยังไงอ่ะหรอกหลักการมันก็เป็นไปตามมาตราสี่สิบเอ็ดนี้ ก็คือหนึ่งจะต้องมีการย้ายที่อยู่เรียกว่าย้ายตัวตัวต้องย้ายสองมีเจตนาชัดแจ้งว่าจะเปลี่ยนภูมิลำเนาไอ้เจตนาชัดแจ้งเนี่ยเราสังเกตยังไงก็คือมีการย้ายทางทะเบียนหรือยัง มีการย้ายเข้าแล้วไปทำอาขออภัยมีการทำเรื่องย้ายออกแล้วไปทำเรื่องย้ายเข้าทางนู้นหรือยัง ถ้าย้ายไปแต่ตัวไม่ไปทำทางทะเบียนภูมิลำเนาอยู่ที่เดิม หรือมีการไปทำทางทะเบียนแล้วแต่ตัวยังอยู่ที่เดิม หรือ เขาไม่รู้ว่าบ้านอยู่แห่งไหนเขาเลยใส่ไปในทะเบียนกลางของกรุงเทพมหานคร ถามว่าไอ้กรณีเช่นนี้เนี่ยเป็นการย้ายภูมิลำเนาอย่างพอไปอยู่ทะเบียนบ้านอ่าขออภัยพอเมื่อไปอยู่ทะเบียนกลางของกรุงเทพมหานครถามว่า เช่นนี้ถือว่าย้ายภูมิลำเนาอย่างยังถ้าตัวยังอยู่ที่ไหนก็ยังถือว่าอยู่ที่นั่น โอเคนะ สองอย่างคือหนึ่งต้องย้ายถิ่นที่อยู่คือตัวต้องย้ายสองเจตนาปรากฏชัดแจ้งว่าจะเปลี่ยนภูมิลำเนาคือต้องมีการไปทำเรื่องทางทะเบียนต้องสองอย่างขาดอย่างใดอย่างหนึ่งภูมิลำเนายังไม่เปลี่ยน โอเคนะครับก็ ในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ เอาไว้คราวหน้าก็จะเป็นการทบทวนในเรื่องของอ่า เปิดดูแป๊บนึง ในเรื่องของสาบสูญอ่าในเรื่องของสาบสูญ สาบสูญเนี่ย หลักๆเนี่ยถ้าใครเรียนปริญญาตรีนะมาตราหกสิบเอ็ดเน้นๆไปเลยนะไอ้พวกห้าปีสองปีอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าไอ้มาตราก่อนหน้าก็จะเป็นเรื่องของไอ้ อ่าผู้จัดการทรัพย์สินการจัดการทรัพย์สินของผู้ไม่อยู่ซึ่งแทบไม่ได้เรียนเลยผมก็ไม่ได้เรียนนะตอนปริญญาตรีเนี่ยไอ้เรื่องจัดการทรัพย์สินผู้ไม่อยู่เลย พรุ่งนี้เรามาเริ่มอ่านกันนะบางคนนี่ถือว่าเริ่มเรียนเลยก็ได้นะซึ่ง ในทางชีวิตจริงเนี่ยทางปฏิบัติใช้กันเยอะทางทนายความเนี่ยใช้กันบ่อย แต่ว่ามันไม่ค่อยนำมาใช้ในการสอบเลยทั้งปอตรี เนติ อัยการผู้พิพากษา แทบไม่ค่อยปรากฏเลยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ทบทวนกันวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ